สวัสดีครับ หลายคนถามลุงกันมามากเรื่องพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ลุงเขียนเรื่องนี้มาหลายวันแล้วว่า การเมืองเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น รัฐบาลจะอยู่จะไปก็ล้วนมาจากความเชื่อมั่นของประชาชน หากจะให้ลุงบอกหรือออกความเห็นว่าประชาชนมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องปัญหาของบ้านเมืองจริงๆหรือ ลุงว่ามันไม่ใช่ ประชาชนไม่ต่างกับผู้บริโภค ประชาชนแยกแยะไม่ได้จริงๆหรอกว่าสินค้าไหนมันดีกว่าสินค้าอื่นตรงไหนอย่างไร ส่วนใหญ่ก็มาจากเขาว่านั่นแหละ ไอ้ที่ว่าเขาว่านั้นมันมาจากไหน มันก็มาจากการทำ พี อาร์ ของเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้า มันมาจากนั้น เมื่อจะถามว่านาฬิกาเรือนละร้อยสองร้อยบาท มันบอกเวลาต่างกับเรือนละแสนเรือนละล้าน หรือเรือนละหลายล้านตรงไหนอย่างไร ถือกระเป๋าแบรนด์เนมใบละแสนใบละล้าน มันบ่งบอกรสนิยมว่าเป็นคนดีเป็นคนมีความรู้มีความสามารถ น่าคบหาจริงหรือ คำตอบที่ตอบคำถามพวกนี้ มันจึงเป็นมโนจริตที่เจ้าของผลิตภัณฑ์เขาสร้างค่า เขาตีตามาให้เชื่อว่าเป็นเช่นนั้น มันไม่ใช่ความจริง การเมืองก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่มันมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่าเท่านั้นเอง มันไม่มีเรื่องราคามาเป็นตัวชี้วัด มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นล้วนๆ ใครจะสร้างความเชื่อมั่นได้มากกว่า ผู้นั้นก็ได้รับความไว้วางใจ การเมืองมันจึงต้องมีกลุ่มมีเป้าหมาย มันก็เหมือนกับธุรกิจทั่วๆไป ความเชื่อมั่น จึงเป็นเรื่องที่นักการเมืองนำมาใช้ในการเอาชนะคู่แข่งทางการเมือง นักการเมืองจึงต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้น ต้องทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น จึงจะนำความเชื่อมั่นนั้นไปทำลายความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อคู่แข่ง นี่คือการต่อสู้ทางการเมือง การหาเสียงจึงเป็นกลยุทธ์ที่มันสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชน เพื่อวัตถุประสงค์ของนักการเมือง เมื่อมันเป็นเช่นนี้ มันก็ยากที่ประชาชนจะคิดวิเคราะห์สังเคราะห์จนสรุปได้ด้วยตนเอง ประชาชนจึงไม่ต่างอะไรกับผู้บริโภคในภาคธุรกิจ มันจึงโอนไปเอนมาตามแต่การโฆษณาชวนเชื่อ ที่มันลดแหลกแจกแถม ลุงจะยกตัวอย่างฝ่ายนิติบัญญัติ รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าสสแต่ละคน คือผู้แทนปวงชนชาวไทย อ้างประชาชนทั้งประเทศ เป็นเกราะปกป้องตนเอง แต่ในความเป็นจริง แต่ละคนล้วนทำหน้าที่เพื่อตอบสนองตนเอง ตอบสนองฝ่ายตนเอง กลุ่มก๊วนการเมืองฝ่ายตนเอง ไม่ได้คำนึงถึงประชาชนเสียด้วยซ้ำไป นี่คือธรรมชาติการเมือง เมื่อมาถึงพรรคพลังประชารัฐ ที่หลายคนอยากให้ลุงแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ โดยเฉพาะ สี่กุมารไปสามมิตรจะเสียดแทนหรือไม่ นี่คือโจทย์ที่สังคมกำลังค้นหาคำตอบ และจากที่ลุงบอกมาตั้งแต่ต้น ว่าการเมืองนั้น ต้องมีกลุ่มต้องมีกวน ต้องมีฝ่าย กลุ่มกวนใดที่สูญเสียผลประโยชน์ ก็อย่าคิดอย่าหวัง อย่าคิดอย่าหวังว่าเขาจะสนับสนุน นี่คือความจริงทางการเมือง ดังนั้น ผู้นำต้องรู้จุดอ่อนจุดแข็งทั้งของตนเอง และของผู้อื่นทุกฝ่ายในทุกแง่ทุกมุม นั้นก็เพื่อ ใช้เป็นอำนาจต่อรอง เมื่อความแตกแยกมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นในแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐ ที่มีการขับหัวหน้าพรรค ขับเลขาธิการพรรคออกไปจากพรรค มันย่อมจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่หัวหน้ารัฐบาลจะนิ่งเฉย นายกรัฐมนตรีย่อมจะทราบดีว่านั่นคือการคุกคามนั่นคือการต่อรองในตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐบาล ไม่ว่าจะมองในแง่มุมใด มันก็คือความขัดแย้ง และเป็นความขัดแย้งที่รุนแรง กระทบกับรัฐบาลแน่นอน ในเมื่อรัฐมนตรีเหล่านั้น มาจากโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในพรรค รัฐมนตรีย่อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามมาอย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สี่กุมารจึงต้องไปแน่ จากข่าวก็ยืนยันมาแล้วว่าไปแน่ จากแถลงการของกลุ่มสี่กุมาร ที่นำโดยคุณอุตตมะสาวนายน กับพวกอีกสามคน คือคนสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ คุณสุวิทย์เมษินทรีย์และคุณกอบศักดิ์ภูสกุล ซึ่งไม่ต้องไปดูหรอกว่ามีถ้อยความใดในการแถลงการในวันนั้น เอาเป็นว่านั่นคือการแสดงออกว่ายังไม่ตาย ยังขยับขับเคลื่อนอยู่ นั่นมันไม่ใช่อาการของผู้แพ้ที่ต้องค่อยๆหลบ ไปหาที่ซุกหัวซุกตัวนอน ไม่ใช่อาการแบบนั้น ในเมื่อก่อนหน้านี้ ทางกลุ่มสี่กุมารประกาศเสียงดังฟังชัดว่า มาด้วยกัน ก็จะไปด้วยกัน และความจริงก็ชัดเจนแล้วว่าไปด้วยกัน ในเมื่อจะไป ซึ่งมันต้องไปแน่นอน เพราะเกิดความขัดแย้งถึงเพียงนี้ มันก็ยากที่จะอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันได้ มันต้องไปแน่ แต่จะไปอย่างเสือ หรือจะไปอย่างหางจุก มันก็อีกเรื่องหนึ่ง เสือมันก็ต้องไปอย่างเสือ ถ้ามองว่าการแถลงข่าวในวันนั้นของกลุ่มสี่กุมารคือการคำราม ไม่ใช่การร้อง เพราะฉะนั้น ต้องมีภาคสองแน่นอน เมื่อกลุ่มสี่กุมารไป นายกรัฐมนตรีจะเอาใครมานั่งทำหน้าที่ นำพาเศรษฐกิจของรัฐบาล ลุงว่าไม่ใช่คนจากกลุ่มสามมิตรแน่นอน และก็ไม่ใช่คนที่ใกล้ชิดของบิ๊กป้อมแน่นอน แต่ลุงว่าต้องเป็นคนที่ดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ เสนอให้ หรือให้ความเห็นชอบ นี่แหละคือการไปอย่างเสือ ลุงยังเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ ยังคงไว้วางใจดอกเตอร์สมคิดอยู่ ลุงเชื่อว่าสองท่านนี้มีแนวคิดด้านเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกัน คือไม่บ้าจี้ตามแนวคิดรัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการ กับสวัสดิการแห่งรัฐมันคนละเรื่องกันนะครับ สวัสดิการแห่งรัฐ มันต้องมีมันต้องมีเพื่อการดำรงชีพของประชาชน รัฐสวัสดิการที่หลายฝ่ายหลายคนพูดถึง ลุงมองว่ามันไม่เหมาะสมกับสังคมไทย ที่เรามีประชากรเจ็ดสิบล้านคน ที่มีรายได้ประชาชาติมาจากคนเพียงไม่กี่ล้านคน และยังมีระบบภาษีที่ล้าหลัง ไม่สามารถพัฒนาได้ตามที่มันควรจะเป็น อย่างที่มีในประเทศรัฐสวัสดิการทั่วไป รัฐสวัสดิการจึงแลกมาด้วยระบบภาษี และต้องเป็นฐานภาษีที่กว้างพอสมควร มันย่อมจะไม่ใช่คนเพียงสิบล้านคนหาเลี้ยงคนเจ็ดสิบล้านคน รัฐสวัสดิการจึงยังอยู่อีกห่างไกล ลุงว่ายังมันนี้ ลุงว่ามันยังอยู่อีกไกล ก็มาดูเรื่องที่ดิน ปัจจุบันราคาที่ดินเพื่อการเกษตร มันมีราคาสูงเกินกว่า เกินกว่าที่จะมาทำการเกษตรแบบล้าหลัง ที่ดินจึงตกไปอยู่ในมือของภาคธุรกิจอื่น ไปตกอยู่ในภาคธุรกิจอื่นเพื่ออะไร เพื่อรอการพัฒนา เพื่อรอราคา เพื่อทำกำไร การใช้ที่ดินจึงไม่เหมาะสมตามหลักการใช้ทรัพยากรของชาติ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในเมืองใหญ่ๆ หรือแม้แต่ในกรุงเทพมหานครของเราเองนี่แหละ มันก็ยังมีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ก่อเกิดพอลลูชันในเมือง เป็นภูมิทัศน์ที่ไม่ดีก่อให้เกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรม หรือสร้างทัศนวิสัยที่ไม่ดีต่อสังคม จนภาครัฐต้องเข้าไปดูแลปรับปรุง ซึ่งมันไม่คุ้มค่ากับภาษีที่ได้รับ ในเมื่อไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องเรื่องที่ดิน ที่เขาเรียกว่าจะไปกระทบกับคนรวย ซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนน้อย แต่เป็นกลุ่มคนส่วนน้อยที่เสียงดัง เมื่อพื้นฐานทางภาษีไม่สามารถปรับนำมาใช้ได้จริง รัฐสวัสดิการจึงเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝันของนักการเมือง เขาเอาไว้ทำอะไร เอาไว้แหกตาหาเสียงกับประชาชนเลยครับ ลุงจึงมองว่าทั้งพลเอกประยุทธ์และดอกเตอร์สมคิด ไม่ได้ให้ความสำคัญกับรัฐสวัสดิการ แต่สองท่านนี้เน้นที่จะสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน ต้องการให้ประชาชนมีความสามารถเลี้ยงตนเองได้ด้วยตนเอง ลุงจึงมองว่านี่คือแนวคิดแบบรัฐบุรุษ ไม่ใช่แนวคิดแบบที่นักการเมืองใช้กัน ลุงจึงเชื่อว่าการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรี มันจะต้องทำกันใหม่ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจพลเอกประยุทธ์จะต้องจัดการให้มันเป็นโควต้าของคนกลาง โควต้าคนกลางที่นายกมีอำนาจตัดสินใจได้ด้วยตนเอง เชื่อว่านายกจะเลือกเอาความเชื่อมั่นของประชาชนเป็นสำคัญ และสิ่งนี้ย่อมจะไม่ถูกอกถูกใจนักการเมืองที่กระสันอยากมีอำนาจแน่นอน แต่ต้องไม่ลืมว่านี่คือไม้ตายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มีอำนาจต่อรองอยู่ในมือ เพราะหากยังแข็งขืนต่อไป ไม่ยอมออมชอมกัน ยังแย่งเก้าอี้กันไม่ยอมเลิกรา ลุงว่าเราจะได้เห็น ได้เห็นภาพนักการเมืองหน้าใหม่น้ำดี เป็นที่ยอมรับมานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีสำคัญสำคัญ เพื่อรอวันยุบสภาก็ได้ นั่นย่อมหมายความว่า นั่นย่อมหมายความว่า เราจะมีพรรคการเมืองที่มีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นหัวหน้าพรรคก็ได้ เพราะถึงอย่างไรประชาชนคนไทยก็ยังมองเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมาะที่จะมานั่งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป หากพลเอกประยุทธ์ ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ตนเองต้องการ มันจึงต้องกระโดดลงมาเล่นแบบสุดตัว และมันก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วด้วย เมื่อไม่มีทางเลือก มันก็ต้องทำ เพียงขอให้มีมืออาชีพด้านประชาสัมพันธ์ดีๆ มีทีมเศรษฐกิจที่ประชาชนเชื่อมั่น การชนะการเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องยาก การมาใหม่ของนายกลุงตู่น่าจะใช้ไรกว่าเก่าเยอะเลย เมื่อไปดูในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เอื้อที่จะให้พรรคการเมืองใดได้คะแนนเสียงชนะแบบเบ็ดเสร็จ มันจึงต้องอาศัยพรรคพี่พรรคน้องพรรคร่วม อย่าลืมสิครับว่าเมื่อได้สสเขต โอกาสสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ย่อมหมดไป เพราะหลักทุกคะแนนต้องไม่สูญเปล่านั่นเอง การต่อสู้ในทางการเมือง ประเภทพรรคเดียวนอนมานั้น มันใช้ไม่ได้แล้ว มันแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เลย เมื่อไปดูสวสองร้อยห้าสิบคน ที่ยังทำหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีได้อีกสามปีกว่า ร่วมๆจะสี่ปี นั่นย่อมหมายความว่า โอกาสยังเอื้ออำนวย ต่อการกลับมาใหม่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสูงกว่าใครๆ ต้องไม่ลืมนะครับว่า พรรคพลังประชารัฐที่ได้คะแนนเสียงมามากนั้น มันได้มาเพราะชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากเที่ยวนี้ เที่ยวนี้จะมีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง มีทีมเศรษฐกิจที่ประชาชนเชื่อมั่น ทำได้อย่างนี้แล้ว ก็อย่าหวัง อย่าหวังว่าใครจะมาแย่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปได้ จริงไหมครับผู้ชม ลุงคงไม่ฝัน หรือว่าลุงฝันไป สวัสดีครับ